ของดีเมืองชุมพรอีกอย่างหนึ่งนะที่ต้องแนะนำกันก็คือกล้วยเล็บมือนาง นะ ถือว่าเป็นของฝากขึ้นชื่ออีกอย่างหนึ่งเลย พอมาที่บ้านนี้ครับ บ้านถ้ำเพิง ผิวเนียนกริบเลยนะครับนี่มีกล้วยไข่ด้วยนี่ แล้วนี่กล้วย โอ้ ผิวเนียนมากครับสวยจริงๆเลย เป็นกล้วยที่ดูสมบูรณ์แบบมากๆนะฮะ โอ้ย สีมันสวยอะพี่ดูดิ สีมันเนียน สวยเลยอะ กล้วยไข่นะครับ แล้วกล้วยเล็บมือนางนี่นี่นี่ ถ้าใครแวะมาจากจังหวัดมาเที่ยวแถวชุมพรนะครับ อย่าลืมเลยนะครับกล้วยเล็บมือนางนี้